เอาล่ะเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นที่เรียกว่ากำลังเริ่มจะวิกฤตแต่จริงๆแล้วก็วิกฤตแล้วนะในความรู้สึกของเราเนาะ
อืม เออ
ไม่เริ่มวิกฤตมาสักพัก
เออ
นะ
แล้ว
เออ
คือเชื้อเนี่ยมันก็คือแพร่ระบาดไปทั่วทั้งประเทศแล้วนะครับตอนนี้ประชาชนทั่วประเทศนะฮะติดเชื้อรวมกว่า
ฮะ
32,625 ราย
อืม
อืม
จนทำให้เมื่อวานนี้นะครับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะฮะก็ได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์นะครับในตอนนี้บอกว่าสาเหตุที่ทำให้เชื้อแพร่กระจายได้รวดเร็วเนี่ยนะครับก็เนื่องจากกลุ่มคนที่ติดก็คือกลุ่มวัยรุ่น
ครับ ฮะ
แถมช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์
อืม
ฮะ
ค่ะ
หลายคนก็กลับภูมิลำเนากันนะครับก็จะทำให้เชื้อเนี่ยระบาดไปอย่างรวดเร็ว
อืม
ก่อนที่ทางอธิบดีเนี่ยจะบอกอีกนะครับว่าตอนนี้ได้จัดโซนสีขึ้นมาใหม่นะครับรวมทั้งหมดเนี่ย5โซนสี
อืม ฮะ
นะครับและเรียงแบบนี้ครับ1สีขาวสีขาวคือจังหวัดที่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อ
อืม
ครับ
สีเขียวก็คือจังหวัดผู้ติดเชื้อมาจากพื้นที่อื่นนะครับสีเหลืองคือจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเดินทางเข้ามาแต่มีการแพร่เชื้อให้คนในจังหวัด
อืม ฮะ
สีส้มคือการระบาดภายในจังหวัดโดยระบาดไม่เกิน50ราย
อืม ฮะ
ส่วนสีแดงครับ
อืม
ซึ่งเยอะเหลือเกินเนี่ยนะฮะก็คือจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อมากกว่า100รายถ้าดูจากตรงนี้ก็น่าจะมีพวกกรุงเทพของเรานี่แหละ
ฮะ อืม จ้ะ
อืม
เชียงใหม่เอ่ยชลบุรีประจวบสระแก้วนะครับซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ
แผนที่นี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์การระบาดนะครับ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับแผนที่มาตรการต่างๆของศบคนะครับ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าจังหวัดที่เป็นสีแดงคือมีการระบาดในจังหวัดตนเองเป็นกลุ่มก้อนนะครับ ก็จะมีที่เชียงใหม่ กรุงเทพ ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรี และสระแก้วนะครับ
อืม
นะครับซึ่งท่านอธิบดีเนี่ยก็บอกว่าการแบ่งโซนสีเนี่ยไม่เกี่ยวกับมาตรการของศบคแต่อย่างใดนะครับก็นอกจากนี้เนี่ยท่านยังพูดรวมถึงภาพของคลัสเตอร์ผับดังย่านทองหล่อบอกว่าตอนนี้เนี่ยกระจายตัวไป 73 จังหวัดทั่วประเทศไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทางนี้เนี่ยท่านอธิบดียังบอกอีกว่าใครที่รู้ตัวว่าไปพื้นที่เสี่ยงหรือว่าพื้นที่ที่มีการติดเชื้ออย่าปกปิดไทม์ไลน์เพราะว่าเมื่อวานนี้มีเคสหนึ่งนะที่รู้ตัวว่าติดที่กรุงเทพแต่ขึ้นเครื่องบินเนี่ย
โอ
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
้ ใช
แล้วก็ไป่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดก็เลยทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าที่ผ่านในการเดินทางเนี่ยต้องรีบไปตรวจเชื้อกันอย่างเร่งด่วนเลยนะฮะซึ่งก็มีการกักกัน
ครับ
ทำการฆ่าเชื้อกันอย่างจ้าละหวั่นเลยตามสถานที่ต่างๆที่ผู้ป่วยรายนี้ไปนั่นเอง
ใช่ค่ะส่วนที่หลายคนเป็นห่วงนะท่านอธิบดีก็บอกอีกด้วยว่าเรื่องของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลายคนก็เป็นห่วงนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในพื้นที่สีแดงค่ะแต่ว่าเป็นสถานที่ที่เขาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีเพราะว่าพอทราบว่ามีผู้ติดเชื้อก็รีบควบคุมผู้ป่วยให้ออกห่างจากผู้ใกล้ชิดทันทีก็เลยทำให้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะเป็นโซนพื้นที่สีแดงแต่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสำหรับประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับ อืม ครับ
ก่อนที่จะบอกอีกว่านอกจากเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันอย่างเต็มที่แล้ว ด้านประชาชนอย่างพวกเราเนาะก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
อืม อืม
คืองดละเว้นการจัดกิจกรรมที่มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อออกไปก่อน ถ้าทำได้เขาก็เชื่อว่าสถานการณ์มันน่าจะกลับมาเป็นปกติได้อย่างรวดเร็วแน่นอน
อืม
เราก็ต้องช่วยกันแล้วแหละณตอน
ครับ ครับ
ครับ
นี้นะ
เรื่องไทม์ไลน์สำคัญมากนะครับบางทีมันก็คือเป็นการตรวจสอบเนาะหลังจากที่เรารู้ว่าถ้าเราติดเชื้อแล้วเนี่ยติดมาตรงไหนส่วนไหนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผู้คนที่อยู่รอบข้างก็จะได้ระมัดระวังตัวกันต่อไป
เออ อืม
ใช่เพราะว่าการกักตัว 14 วันขอรีวิวตรงนี้เลยไม่สนุกเลยคุณผู้ชม
สำหรับคน
<laughs>
ไม่โอเคมาก
ที่ผ่านการกักแล้วนะฮะ
ครับ
ๆไม่โอเคมากๆใช่
ดาวไม่โอเคเนาะ ช่วงนั้นไม่โอเคจริงผมยังต้องวิดีโอคอลไปให้กำลังใจดาวเลยอะ
พี่เป้ถึงขั้นวิดีโอคอลมา
เออ
<laughs> แบบสู้ๆแบบต้อง
เพราะว่า นัด
คือมันอยู่คนเดียวเนาะ
มันเบื่อเนาะ
ใช่
เข้าใจได้มาก
แล้วแบบอยู่คอนโดห้องเล็กๆอะไร
อืม
ๆอืม
อย่างเงี้ยกักตัวอะไรต่างๆแล้วสมองมันก็ฟุ้งซ่านด้วยว่า
อืม เออๆ
ตกลงติดไม่ติดนะหรืออะไรยังไงแล้วพอมาเป็นช่วงเวลาเนี้ยเดาว่าคนที่กักตัว
เออ
14 วันน่าจะเครียดกว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้เพราะว่าเชื้อ
อืม
อันนี้มันติดง่ายกว่าเยอะ
แพร่เร็วมาก
เออ
มากเลยอ่ะ
และคราวนี้ที่เขาบอกไงไปตรวจบางทีรอบที่3จะเจอเชื้อ
อืม
ใช
อืมรอ่บ1 ยังไม่เจอรอบ2ยังไม่เจอรอบ3ถึงจะเจออย่างงี้ใช่ไหม
นะครับ เมื่อวานนี้เขาออกมาบอกด้วยว่าเรื่องของการตรวจเชื้อเนี่ยต้องรอสักพักหนึ่งก่อนอย่างน้อยแบบ5วันน่ะ
ใช
อืม
หรือว่ามีอาการแล้วค่อยไปตรวจเพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเรารีบไปตรวจเลยแค่วัน2วันเนี่ย
่
มันไม่รู้ผล
มันเป็นการสิ้นเปลืองน้ำยาเขาตรวจไปก็ไม่เจออะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
อันนี้อยากขอความร่วมมือเหมือนกันนะหลายๆคนรู้สึกว่าโอ๊ยแต่ละน้อยแล้วฉันต้องไปตรวจบ้างแต่ว่าตอนนี้บอกก่อนว่าณเวลานี้เนี่ยนะคะเรื่องของชุดเครื่องมือการตรวจน้ำยาหรืออะไรต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยมันค่อนข้างขาดแคลน
อืม อืม
ยังไงถ้าคุณไม่ได้มีความเสี่ยงจริงๆรู้ตัวอยู่แล้วว่าไทม์ไลน์ของตัวเองไม่เป็นอะไรก็คืออยากให้ดูแลตัวเองอยู่บ้านก่อนดีกว่าไม่ใช่แบบว่าพอเรานอยปุ๊บเอาไปตรวจหน่อยดี
อืมอืม
อา
กว่าเห็นคนนู้นคนนี้ไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยน้ำยาหายากมาก
อืม
ครับ
ให้คนที่เสี่ยงจริงๆไปตรวจดีกว่า
ใช่
เก็บโควต้าไว้ให้เขาดีกว่าเนาะ
นะครับแล้วก็ใครที่หาโรงพยาบาลหรือว่าร้องเรียนเรื่องหาโรงพยาบาลเข้าไม่ได้โทรไปคุยได้1668บางทีอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องของแบบดราม่าอะไรขนาดนั้น
ใช่ อืม
แฉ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 ข่าวเช้า